สวัสดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุมนเนกนมีเวลาเขามาในเมืองพี่น้องมาก,กินอาหารต้องกินแซ่บๆพี่น้องมากันหลายคนพี่น้อง <c oughs> บ่เคยกินกุ้งตัวใหญ่พี่น้อง

mãi vẫn xem xét bên nhà cát là ngài tâm lý đáp vinh đón chinh con Bye vinh đáp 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 มามองขาแน่นไปน้องต่อมาอี้ในเมืองไปน้องนั่งคาร์าาว่าหนาวท่านมากพี่น้องเอ้ยคนโ,โต๊ะไรพี่น้องคนโต๊ะ,ะนะครับตามต